นายสันสร้อยแสง ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพระนครศรีอยุธยาเปิดเผยว่า จากการระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพระยาในวันที่ สาม ตุลาคมนี้ ระบายในอัตรา สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ทำให้พื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำและคลองธรรมชาตินอกคันกั้นน้ำชลประทานได้รับผลกระทบทำให้น้ำเอ่อล้นตลิ่งจากแม่น้ำน้อย คลองผงเพง และคลองบางบาน ท่วมบริเวณบ้านเรือนและที่อยู่อาศัย เพิ่มเป็น เก้า อำเภอ หนึ่งร้อยเจ็ด ตำบล ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า หมู่บ้าน ชุมชน หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด ครัวเรือน เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ หกร้อยแปดสิบเก้า ครัวเรือน ส่วนวัดที่ได้รับผลกระทบมี สอง อำเภอ คืออำเภอเสนาและอำเภอบางไทร รวม สิบหก วัด น้ำได้ไหลท่วมพื้นที่วัดทั้งหมดโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปให้ความช่วยเหลือติดตั้งเครื่องสูบน้ำ ตั้งกระสอบทรายเป็นพนังกั้นน้ำในพื้นที่จุดเสี่ยงและพื้นที่ลุ่มต่ำ พร้อมเฝ้าระวังทุกประตูระบายน้ำ หากเกิดภาวะฉุกเฉินจะมีหน่วยเคลื่อนที่เร็ว พร้อมเครื่องสูบน้ำเข้าดำเนินการติดตั้งทันที